เฮ้ยไม่มีตังค์มาปลูกข้าวเลย เล่นใครอ่ะ
เติม Robux สิ ร้าน Elite Shop บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass และแบบกลุ่ม rate 4ด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยจ้า
โอ้จริงดิ
ใช่แล้วใช่แล้ว ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย
ต้องต่อยกระสอบทรายนานแค่ไหนเนี่ย กว่าเวลจะอัพทำไงดีทำไงดี เฮ้ย มี game pass คูณ2นี่หว่าเฮ้ย เติม Robux ดีกว่า ร้านนี้เลย Lolibux Shop rate 4-5 ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน map Soul Eater Resonance นั่นเองนะครับ map นี้นะครับก็เล่นได้แค่บนคอมเท่านั้นนะครับ บนมือถือไม่สามารถเล่นได้นั่นเอง วันนี้ก็มาในแบบยมทูตนะอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อยากมวยเฉย เอา <laughs> เจ้าเหรอ เจ้าเหรอฮะ เจ้าเหรอ โอ้ คนอัดคลิปอยู่มากวนนะโอ้ นะวันนี้เราก็ จะมาแค่แบบเติมโค้ดเฉยๆนะครับ ก็มีโค้ดใหม่เข้ามาทั้งหมด 4 โค้ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราแจกให้แล้วเราก็จะเติมให้ดูด้วย นี่ฆ่าแม่งเลย นี่อาวุธนี้นะครับ ก็เป็นเคียวเนาะ ก็ มี skill ทั้งหมด3 skill เรารีวิวก่อนแล้วกัน ก็กด Q นี่หมุนเชี่ยวอย่างนี้คู่กับพี่มากเลยอาวุธชิ้นนี้ นี่แล้วก็ F ครับ นี่เป็นสีอย่างเท่นะ เนื่องจากสีมันเข้ากันนะครับ พี่ก็เลยให้ เขามาช่วยนิดนึงนะ ก็น้องการเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ที่มันกวนๆนะน้องกันเนาะ กดสนติดจัดเดี๋ยวเราก็จะมาเติมโค้ดนะครับโค้ดจะได้อะไร เดี๋ยวเราพามาดูก่อนนิดนึง ก็คือโค้ดจะได้ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับ ตรงนี้นะครับ พี่มีที่สุ่มสปินทุกช่อง 11 จำไว้นะครับ 11 และเดี๋ยวเราจะเติมโค้ด วิธีการเติมโค้ดก็ง่ายๆครับ เห็นข้างล่างซ้ายไหม จากตอนแรกที่ให้พิมพ์ในช่องแชทเปลี่ยนเป็นข้างล่างซ้ายคำว่า enter code ก็ให้เรากดคำนี้ลงไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้เดี๋ยวแปะขึ้นให้นะครับ มีทั้งหมด 4 อันนะครับเดี๋ยวพี่จะพิมพ์อันแรกไปก่อนเลย1 1 MV เอ้า1 MVISIT ใช่ไหม มี S ด้วย โอ้ อะไรวะ1 MVISITS แล้วเรากด enter ครับปึ๊บ นี่อย่างเงี้ยคือขึ้นว่าเติมโค้ดเข้านะครับ ต่อมานะครับก็เป็นโค้ด light 15K นะครับดูนะ ก็อย่างนี้ปึ๊บ 15K enter จึบ ก็จะได้แล้ว แล้วต่อมานะครับก็เป็น light 10,000K นะ เอ้ยไม่ใช่ 10,000 K 10,000 เฉยๆแล้วกด enter ปึ๊บ อันนี้คือเติมถูกนะครับขึ้นคำนี้แต่ถ้าเราเติมผิดอาจจะขึ้นยังไง ไลท์ นี่จะขึ้นอย่างนี้ครับก็คือเขาบอกว่าโค้ดผิดหรือโค้ดหมดอายุแล้วนั่นเองต่อมาเป็นไลท์ 7,500 ปึ๊บ เข้านะครับพี่เติมเข้า หลายคนมาเม้นนะครับคลิปที่แล้วว่าเอ้ยทำไมเติมไม่ได้พอดีโค้ดมันหมดอายุพอดีนะครับเขา แจกโค้ดวันต่อวันนะครับช่วงนี้เนาะ ใครที่มาเล่นก็รีบๆเติมนะครับรีบๆดูรีบๆเติมนะ แล้วแต่ช่วงของหนูเลยจะโชคร้ายโชคดียังไง จำได้ใช่ไหมครับว่าสปินทั้งหมดมี11ชิ้น กดไปปุ๊บตอนนี้มีแล้ว26นะครับ เพิ่มมาโคตรเยอะคนที่เล่นเป็นสายอาวุธควรไปสุ่มอาวุธดีๆแล้วก็สุ่มสีให้สวยๆเช่นแบบอันเนี้ยอันนี้ก็จะสุ่มสีสวยนิดนึง ดึงมาหน่อย ชึบ ฟืบนี่อย่างเท่เดี๋ยวเราพาไปฆ่าคนเล่นๆดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดละคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ง่ายๆก็กดปิดคลิปได้เลยถ้าใครไม่อยากดูแต่ถ้าใครอยากดูต่อก็ดูเราโบลี่คนดีกว่า เราจะฆ่าคนนะ ปิดเปิดเสียงเกมนิดนึง เกมมันมีปิดเสียงเกม เราทำตัวนิสัยแบบ เด็กเวรนะฮะ เด็กเวรเขาชอบทำกันเนี่ยพี่ก็ชอบนะฮะ เรื่องขี้เชี่ย นี่ไว้ใจผมนะฮะเฮ้ยเขาทำอะไรอะฟุบ เอ้าตายเฉยเอ้าขอโทษครับ ขอโทษครับน้องๆไม่ได้ตั้งใจยมมาทูตมาแล้วจ้า <laughs> เดี๋ยวเราไปไล่ฆ่าทุกคนเลยอะ ใครแม่งโผล่มาฆ่าแม่งหมด ดักหน้าดันวะดักหน้าดัน <laughs> ดักหน้าดันเอาให้แม่งร้อนอะเอาให้แม่งร้อน เอาให้แม่งร้อนเอาให้แม่งร้อน เอาให้แม่งร้อนเอาให้แม่งร้อนเอาให้ร้อน เอาให้แม่งร้อนอุ้ยเฮ้ยมันรอดได้ไง มันรอดจากมือเนื้อมือได้ไง เนี่ยมีการจะมาสู้กับพี่เหรอ ยมมาทูตมาแล้วจ้า เอ้ยมาดีก็มาดีมาดีมาดีเฮ้ยมันสู้อ่ะมันสู้อุ้ยอุ้ยแม่งสู้ มาดิเฮ้ยเฮ้ย เอาเหรอ ไอเด็กนี่มันเอ้ยมันอยู่ในรูมันอยู่ในรู จะเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอเราเก่งกับคนที่เวลน้อยกว่านะ ไม่ไม่ออกมาเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะก็คงไม่มีอะไรแล้วนะณตอนนี้นะครับก็มีอาวุธทั้งหมด3ชิ้นเหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วลืมบอกเลยเรื่อง Stat นะครับพี่จะพูดเรื่อง stat นิดนึงพอดีลืมพูดนะครับ ก็คือstat จริงๆแล้วอัพค่า soul เขาเรียกว่าไงเดี๋ยว ก็คืออาวุธนะครับ ค่า soul จากคนที่เป็นอาวุธ เขาจะหาร2นะครับ สมมติ อาวุธเนี่ยอัพค่า soul 100 ก็เท่ากับว่ามาเข้าตัวเราเนี่ยแค่50แต่ถ้าตัวหลักเราอัพ100 ก็ได้เท่ากับ100นะครับอัพเลือด100ก็ได้100แต่ถ้าอาวุธอัพเลือด100เราก็จะได้50เข้าใจเนาะง่ายๆ ก็คืออาวุธเนี่ยเขาจะหาร2นะครับ ก็คือถ้าตัวหลักเราเวลเยอะอาวุธเราก็เพิ่มประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือคนที่ถืออาวุธก็ค่อนข้างมีผล แต่มันเวลคนเดียวค่อนข้างยากนะ เนื่องจาก skill มันไม่ค่อยมี ก็มีประมาณนั้นแหละสำหรับ คลิปนี้ ก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีสาระเลย แล้วอยู่ดีก็มีสาระขึ้นมาเฉย ก็ใครดูไม่จบก็ไม่เป็นไรนะ ก็ช่างหัวมันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้ก็คงมีวันนี้ก็แบบมาเล่นขำๆนะครับ เกมนี้ก็ฟาร์มเวลไปเรื่อยๆแล้วกัน เวลตันนะครับ ก็มี 200 แล้วก็ มีอีเวนต์อะไรของเขาอยู่นะครับ ก็คือหาวิญญาณสีม่วง เขาบอกว่าวิญญาณสีม่วงเนี่ยได้จากคนที่ผู้โชคดีนะครับ จะได้ออกมา ยังไม่มีรายชื่อ พี่นะครับ ยังไม่ได้ไปหารายชื่อว่ามีใครบ้าง แต่ก็มีประมาณหลายคนอยู่ เห็นเขาพูดว่าน่าจะเกิน 5-6 คนแล้ว ก็ได้ถ้าเราฆ่าเขาได้นะครับ เราก็จะได้วิญญาณสีม่วงก็บอกไว้เลยนะครับ พวกนั้นเขาเวลกันเกือบ 200 แล้ว ตอนนี้เห็นเขาพูดกันนะ บางคนก็ 200 ไปแล้วนะครับ เวลตันเกมนี้ก็คือเวล 200 นะครับ ณ ตอนนี้ พี่ก็ จะ live stream แบบนี้แล้วกัน วันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะ ไลฟ์อะไรนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไลฟ์บุโคคุโนะก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็มีแค่นี้ แล้วก็เรื่องผิดพลาดคลิปก่อนหน้านี้ก็กราบขอโทษด้วยแล้วกัน เนื่องจากพี่ทำผิดจริงๆนะครับ พี่ทำแล้วก็นอนเลยไม่ได้ดูนะครับ มีข้อผิดพลาดเยอะ ก็ถ้ามีอัปเดตอะไรหรือข้อมูลเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวพี่จะมาบอกให้นะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบายจ้า